รุ่งอรุณแห่งรัก คู่แท้ทวินเฟลม EP 34 รักแท้ไม่มีเงื่อนไข สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ช่อง future You มาเล่าเรื่องราว ความรักของคนสองคน เรื่อง รุ่งอรุณแห่งรัก เรื่องนี้อาจเป็นเรื่องราวของคุณ หรือเป็นเรื่องราวของคู่รักคู่ใดก็ได้ ถ้าคุณคือรักแท้ คุณก็จะพบรักแท้ค่ะ มาที่ฝั่งพลังงานมัสคูลิน พลังงานหยาง พลังงานที่แข็งแกร่ง พลังงานการกระทำ ตรรกะเหตุผล สิ่งที่จับต้องได้ ฝั่งพลังงานมัสคูลินนี้ก็จะเป็นเพศใดก็ได้ ความเป็นคู่รักเป็นได้ทุกเพศ จะขอเรียกฝั่งนี้ว่าชายหนุ่มนะคะ ชายหนุ่มเป็นคนมีเหตุผล ยึดถือหลักเหตุผล หลักความเป็นจริง ทางวิทยาศาสตร์ เขาเป็นคนเฉลียวฉลาด กระตือรือร้น ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบเรื่องท้าทาย ชายหนุ่มกำลังเยียวยาบาดแผลและจิตใจ หลังพ้นจากความเศร้าและความสูญเสียครั้งสำคัญ เมื่อจิตใจเดินทางผ่านความมืดมิดยามค่ำคืน ก็จะพบรุ่งอรุณวันใหม่ที่สวยงาม เขากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ชายหนุ่มมีจิตใจอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้คน เขามีความสามารถในการดูแลกิจการส่วนตัวได้ดีและประสบผลสำเร็จ ชายหนุ่มจะได้มีความรักและแต่งงานครองคู่กับผู้หญิงที่มีจิตใจดีเช่นเดียวกับเขา และจะมีความสุขด้วยกันอย่างมาก เขาเป็นคนขยันทำงาน และกำลังเริ่มมีฐานะการเงินที่มั่นคง กิจการงานลงทุนของเขากำลังส่งผลกำไรให้เขาได้ยินดี ไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจประเภทใด สิ่งนั้นก็กำลังเริ่มต้นที่จะใกล้เข้าสู่ความสำเร็จแล้ว ชายหนุ่มเป็นคนมองโลกในแง่ดี คิดบวก เป็นคนกระตือรือร้น เป็นคนเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่น มาที่ฝั่งพลังงานอีกฝั่งนะคะ พลังงานเฟมินิน พลังงานหยิน พลังงานที่อ่อนโยนนุ่มนวล พลังงานอารมณ์ความรู้สึก สัญชาตญาณที่อยู่เบื้องลึก ฝั่งพลังงานเฟมินินนี้ ก็จะเป็นเพศใดก็ได้ ความเป็นคู่รักเป็นได้ทุกเพศ ก็ขอเรียกฝั่งพลังงานเฟมินินนี้ว่าเป็นคุณนะคะ พลังงานใดที่ดีเป็นไปเพื่อพัฒนาตัวตนและจิตวิญญาณ ขอให้รับไปเพื่อพัฒนาศักยภาพตัวตนและจิตวิญญาณของคุณ รับไปแต่สิ่งดีๆนะคะ คุณเป็นหญิงสาวที่สดใสร่าเริง เบิกบานและมีความอ่อนเยาว์ คุณเป็นตัวแทนของความสุขและความสำเร็จในชีวิต เป็นคนอบอุ่น คิดบวกและมองโลกในแง่ดี คุณเป็นคนที่โดดเด่นมีชื่อเสียงมาก คุณมีพรสวรรค์พิเศษประจำตัวที่แตกต่างจากผู้อื่น คุณสามารถหยั่งรู้มีเซนส์และลางสังหรณ์ที่แม่นยำมาก คุณเป็นแรงบันดาลใจและสร้างความหวังให้กับผู้คนทั้งหลาย คุณจะเป็นผู้ที่มีความรักที่มีความสุขมากที่สุด คุณและคนรักจะได้แต่งงานครองคู่กันอย่างมีความสุข คนรักของคุณจะมีฐานะการเงินที่มั่นคง คุณคือตัวแทนของความฝันและความหวังที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง คุณมีฐานะการเงินที่ร่ำรวย มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มาก คุณเป็นเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จและเป็นที่รู้จักกันทั่วไป คุณเติบโตมาจากครอบครัวที่อบอุ่นน่ารัก คุณมีฐานะตำแหน่งในสังคมที่สูง เรียกว่าคุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายเพียบพร้อมมาตั้งแต่เกิด คุณเป็นคนที่ยืดหยุ่น ปรับตัวได้ดีกับสถานการณ์ต่างๆ คุณเป็นคนที่เข้ากับยุคสมัยตามกระแส ตามแฟชั่น ตามเทรนด์ต่างๆ คุณเป็นคนของทุกยุคทุกสมัย คุณชอบงานที่ต้องพบปะผู้คนต่างๆ งานที่ไม่ใช่งานรูทีน ไม่ใช่งานซ้ำซากจำเจ ในเวลาที่ผ่านมา ชายหนุ่มรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีมาตรฐานสูง มีกำแพงปกป้องป้องกันตนเองที่แน่นหนา เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความแตกต่างกับเขาอย่างมากในหลาย ๆ เรื่อง คุณและเขาเข้ากันไม่ค่อยได้ด้วยมีความคิดเห็นที่สวนทางกัน ทัศนคติที่แตกต่างกัน รสนิยมที่ต่างกัน ความเป็นอยู่ของพวกคุณก็แตกต่างกัน วิถีชีวิตต่างกัน แต่ทั้งคุณและเขาก็มีความคล้ายกันหลายเรื่อง เช่น มีจิตใจดี อ่อนโยน เป็นคนคิดบวก มองโลกในแง่ดี ชอบสร้างพลังบวกและแผ่กระจายพลังดีๆออกไปโดยรอบ ด้วยความสดใสร่าเริงดั่งรุ่งอรุณของคุณ ชายหนุ่มรู้สึกว่าคุณคือความสดใสเป็นแสงสว่าง เขารู้สึกหลงรักความอ่อนเยาว์ของคุณ เขามีความสุขเมื่อได้พบเห็นรอยยิ้มของคุณ คุณเป็นโลกทั้งหมดทั้งมวลสำหรับเขา คุณคืออนาคตของเขา เขามองเห็นคุณอยู่ในอนาคตในชีวิตของเขา ชายหนุ่มอยากได้รับโอกาสจากคุณ แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร คุณมองเห็นชายหนุ่มว่าเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนเข้มแข็งและหนักแน่น เขาดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณมากๆ และเขาก็มีความแตกต่างจากคุณมากมายมาก คุณคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคงไปด้วยกันได้ยาก ชายหนุ่มก็คิดเช่นเดียวกับคุณว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะต้องใช้ความพยายามอย่างสูง และต้องมีการปรับตัวเข้าหากันอย่างมาก และเขาก็ไม่แน่ใจในความคิดความรู้สึกของคุณว่าเป็นอย่างไร ตัวคุณยังลังเลไม่แน่ใจ คุณนึกภาพไม่ออกว่า คุณและเขาจะไปกันได้อย่างไร แต่คุณเป็นคนคิดบวกและมองโลกในแง่ดี คุณมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ จะต้องมีการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปในทางที่ดีแน่นอน และเมื่อคุณกับชายหนุ่มได้เป็นคนรักกัน พวกคุณเข้ากันได้ดีในหลาย ๆ เรื่อง และก็มีความแตกต่างกันมากระหว่างคุณและเขา ที่พวกคุณทั้งคู่ต้องเรียนรู้และปรับตัวเข้าหากัน เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปต่อได้ คุณเป็นคน friendly มีเพื่อนมาก และคุณก็ให้ความสำคัญกับเพื่อนๆของคุณมาก ในขณะที่ชายหนุ่มมีความเป็นผู้ใหญ่ เขารู้สึกหวงแหนคุณอย่างมาก จากความไม่เข้าใจกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ ได้กลายเป็นความเข้ากันไม่ได้เมื่อพวกคุณทั้งคู่ไม่ยอมปรับเปลี่ยนตัวเอง พวกคุณต่างมีทิฐิอีโก้และไม่ยอมลงให้กัน และในที่สุด คุณก็เป็นฝ่ายบอกเลิกยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้ ด้วยเหตุผลที่ต่างฝ่ายต่างยึดถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อคุณทั้งคู่ห่างกัน พวกคุณต่างก็เศร้าทุกข์นอนไม่หลับ คุณและเขาไม่เคยคิดเลยว่า การแยกห่างกันจะมีผลได้มากขนาดนี้ คุณทั้งคู่ต่างก็ถูกพันธนาการจิตวิญญาณของพวกคุณไว้ด้วยกัน คุณและเขาได้รู้แล้วว่า ได้ตัดสินใจผิดพลาดมากที่ไม่ยอมหันหน้าเข้าหากัน ไม่ยอมพูดจาทำความเข้าใจกัน เพราะยึดเอาแต่ความคิดความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก เมื่อต่างคนต่างยึดถือตัวเองเป็นหลัก ความสัมพันธ์ก็ไปต่อไม่ได้ ชายหนุ่มรู้แล้วว่าได้ทำผิดพลาดไปมากเพียงใด ช่วงเวลาที่แยกจากกันทำให้พวกคุณทั้งคู่ได้อยู่กับตัวเอง ได้สงบนิ่ง และทบทวนพิจารณาเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าได้ทำผิดไปอย่างไร และจะแก้ไขเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างไร ชายหนุ่มตัดสินใจแล้วและตั้งใจมุ่งมั่นว่าจะมาขอโอกาสคุณเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเดินไปต่อด้วยกันได้ และเขาจะไม่ยอมหยุดไม่ว่าจะมีสิ่งใดมาขัดขวาง จะไม่มีสิ่งใดมาเปลี่ยนแปลงความมุ่งมั่นของเขา เขาจะต้องมาขอโอกาสจากคุณและเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ต่อไป คุณรู้ว่าได้ทำสิ่งใดผิดพลาดลงไป และคุณจะแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นให้ดีขึ้นได้อย่างไร คุณเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน การขัดแย้งของพวกคุณได้จบสิ้น คุณได้ให้โอกาสชายหนุ่ม พวกคุณทั้งคู่ได้เรียนรู้หลายสิ่งจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น บทเรียนและประสบการณ์ได้สอนสิ่งล้ำค่าให้กับคุณทั้งคู่ เมื่อคุณทั้งคู่ได้เรียนรู้และผ่านมาแล้ว พวกคุณจะไม่ทำผิดพลาดอีก พวกคุณทั้งคู่ได้กลับมาเรียนรู้ให้โอกาสกันและกันอีกครั้ง ความสุขสมบูรณ์อย่างไม่น่าเชื่อ ในรูปแบบที่พวกคุณไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับพวกคุณทั้งคู่ คุณทั้งคู่มีความสุขสมหวังในทุกสิ่ง คุณทั้งคู่เติบโตไปพร้อมกับเรียนรู้ผ่านความเจ็บปวด ผ่านความทุกข์ไปด้วยกัน พวกคุณมีวิสัยทัศน์มุมมองใหม่ๆ และมีแต่พลังงานดีๆหลั่งไหลเข้ามาหาพวกคุณทั้งคู่ ชายหนุ่มเป็นผู้นำที่ดี เขาทำหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัวที่ดี ชายหนุ่มดูแลคุณและทนุถนอมคุณด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน นับแต่นี้ต่อไป พวกคุณจะรับฟังกันและกันด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ด้วยหัวใจที่อ่อนโยน เพราะคุณและเขาต่างก็คือบ้านที่อบอุ่นของกันและกัน พวกคุณทั้งคู่ได้เรียนรู้และมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นทุกเวลาที่ได้อยู่ร่วมกัน คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆไปพร้อมกัน คุณทั้งคู่ต่างก็เอาอัตตาตัวตนทิ้งออกไป อีโก้ทิฏฐิศักดิ์ศรีเปลือกที่ห่อหุ้ม พวกคุณนำออกไปจนเห็นแก่นแท้ภายในของคุณทั้งคู่ที่สวยงาม เมื่อพวกคุณทั้งคู่เติบโตอย่างสมบูรณ์ พวกคุณรู้จักความรักและมีประสบการณ์อันล้ำค่า ที่จะสามารถเล่าสู่แบ่งปันให้ผู้คนได้นำไปปรับปรุงแก้ไขชีวิต เรื่องราวของพวกคุณจะได้เป็นแบบอย่างให้คนอีกมากได้เรียนรู้ และนี่คือภารกิจหน้าที่ของคุณทั้งคู่ คู่แท้ทวินเฟลมที่มีต่อผู้คนและโลกใบนี้